สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับช่องคนสอเสือนะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอทำน้ำพริกปลาทูกัน สูตรใครสูตรมันนะครับ แต่สูตรของผมทำแบบนี้นะครับ ไปดูกันเลยว่าทำกันยังไง ส่วนเครื่องปรุงนะครับ ผมก็จะมีกระเทียม มีพริก แล้วก็มีปลาทู อันนี้ก็คือน้ำปลาร้าแซ่บไหมนะครับ มาดูวิธีทำเลย ก่อนอื่นเอาครกมา แล้วก็เอากระเทียมลงไปนะครับ แล้วก็พร้อมกับพริกอันนี้นะครับ หลังจากที่ผมแกะเนื้อปลาทู ผมก็จะคัดแยกมาใส่ถ้วยนี้นะครับ ส่วนปลาทูแบบนี้ผมก็ไม่ใช้นะครับ แล้วก็ส่วนพริกกับกระเทียมก็โขลกไปเลยนะครับ โขลกไปให้ละเอียด หลังจากที่ผมโขลกพริกกับกระเทียมละเอียดแล้วนะครับ เอาปลาทูนะครับ เนื้อปลาทูใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็โขลกต่อนะครับ โขลกให้ละเอียดนะครับ หลังจากที่เราโขลกปลาทูนะครับ กับพริกและกระเทียมละเอียดแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาใส่หม้อ เทน้ำลงไป เทแบบนี้เลยนะครับ เยอะๆ ก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาคน มาคนแบบนี้นะ คลุกเคล้า แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนี่เลย ไม้ เป็นน้ำปลาร้า ผสมไปด้วย เพื่อความนัวและอร่อย หลังจากนั้นนี่เลย ผงปรุงรส เสร็จแล้วเราก็ใส่รสดีเข้าไป เรากะที่ว่าปริมาณของเนื้อปลาที่เราใส่ไปด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงว่าอยู่ประมาณขนาดไหน เราก็กะเอานะครับ ว่าประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ติดไฟ แล้วก็เคี่ยว ช่วงนี้พยายามดูด้วยนะครับ ระหว่างตอนที่เราเคี่ยวน้ำพริก ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวได้นะครับ แต่ในกรณีของผม ผมไม่ขอใส่มะนาวนะครับ ก็คือถ้าเกิดเคี่ยวแล้วให้มันนัวๆ นะ หมายถึงว่าสุกเนี่ย คือหมายถึงว่าน้ำเข้มข้นหรือว่าอะไรเนี่ย ก็ใช้ได้เลย อันนี้ก็ถือว่าผมก็ใช้น้ำเข้มข้นอยู่นะ แต่คือเราต้องการเข้มข้นกว่านี้ แบบให้เห็นเนื้อ เคี่ยวไปเรื่อยๆ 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 หลังจากที่เราเคี่ยวไฟนะครับ อย่างแรง น้ำก็เดือดอย่างแรง ปุ๊ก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 นี้ เคี่ยวไปเรื่อย แบบนี้ เดือดแบบนี้ พอปิดไฟนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการเปรี้ยว หรือว่าอะไรก็ใส่กันเอาเอง อันนี้พร้อมแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ถูกหลักอนามัย ดีใจได้เกิดมาชาติหนึ่ง นี่นะครับ ก็จะเป็นน้ำพริกนะครับ กินน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้สะได้สวย นี่เลย แตงกวา เดี๋ยวผมก็จะกินน้ำพริกปลาทู นี่รสชาติอย่างนี้เลยนะครับ น้ำพริกปลาทู ขอกินก่อนนะครับ อร่อยจังเลย คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ น้ำพริกปลาทูจากคนสอเสือ สวัสดีนะครับ